ดีค่ะ วันนี้ก็พบกับน้องแพรหมูอ้วนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแพรหมูก็จะมารีวิวสกุชชี่ชิ้นใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่เลยค่ะ เป็นสกุชชี่สตรอเบอรี่นะคะ นี่ ซื้อมาราคา 179 บาทนะคะ สตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวจะบีบแบบนี้ให้ดูก่อนนะคะ สโลว์มาก โอเค มืด เดี๋ยวเราจะมาแกะออกก็มาบีบให้ดูกันนะคะ ใช้กรรไกรตัด โอเค ก็หอมอยู่นิดๆนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดูกัน มีแท็กด้วยนะคะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นกันไหมแท็ก เดี๋ยวขอปรับกล้องหน่อย ขอปรับแสงหน่อย เห็นไหม โอเค เรามาบีบให้ดูกันนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาบีบตรงนี้ให้ดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะบล็อกสีขาวออกนะคะ ว้าวว้าว นี่ เนื้อนุ่มมาก ถ้าจับนี่นุ่มแล้ว นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ใหญ่มาก สิเท่าฝ่ามือน้องแพรเลย นี่นะ ใหญ่มากๆ มีแท็กด้วยนะ มีแท็กด้วย โอเค จะมาบีบให้ดูกัน สโลว์มาก เนื้อแน่นมาก ตรงนี้นะคะก็จะมีจุกด้วย จะมาลองบีบจุกเหมือนกันนี่ สโลว์มาก นี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องแพรหมูอ้วนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ